นี้ไปวัดมีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน คำถามว่าแต่งงานนั้นตอนเนี้ย เป็นคำพูดแทนคำว่าสวัสดีของเราแล้ว ไปที่ไหนไปเจอใครก็มีแต่คนถามคำนี้มาทุกๆคน เหตุผลที่เราไม่แต่งงานก็คือ ตอนเนี้ยเรายังไม่มีบ้านอยู่เลย เดี๋ยวจะให้ดูบ้าน อันนี้เป็นบ้านของเรา พ่อแม่เราอาศัยอยู่ตรงนี้ ดูสภาพ ฉะนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรายังไม่อยากแต่งงาน เราจะพาไปดูที่อยู่ของเรา แต่ก่อนที่เราอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็คือเป็นบ้านเราที่พ่อได้สร้างไว้ให้เราอยู่กับน้อง อยู่คนละห้อง แต่ตอนเนี้ยมันผุหมดแล้ว ดูสภาพบ้าน ไม่เรียกว่าบ้านหรอกเถียงนาที่เราอยู่ ดูดิ ตรงห้องเราอ่ะ มันผุไปแบบนี้แล้วอ่ะ นอนไปงูโผล่มาทำไงวะ ทุกคนก็จะสงสัยว่าเราอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดใช่ไหม ไม่ใช่ เราอยู่บ้านพักข้าราชการมาตั้งแต่เกิด อ่ะ ไม่สิ เราอยู่บ้านพักข้าราชการแต่ป.4 จนเราเรียนจบมหาลัย หลังจากนั้นแม่เราก็ย้ายงาน แล้วพ่อเราก็เลยพากันอพยพมาอยู่ที่สวน เราก็มีความพยายามในการสร้างบ้านตลอด อันนี้คือบ้านหลังแรกที่พ่อพยายามสร้าง อันนี้คือหลังที่สองที่แม่เราก็กำลังพยายามสร้าง อันนี้คือร้านขายของที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรกงสีครอบครัว ก็กินอะไรอยู่กันที่นี่กันหมดเลย อันนี้คือบ้านของย่าที่เราอาศัยอยู่ <coughs> ปัจจุบัน เรานอนข้างล่างแหละกับย่า แล้วก็ข้างบนเนี้ย อันเนี้ยก็บ้านหลังเนี้ย อันนี้เป็นบ้านของย่า สมัยก่อนอะมันเป็นยกสูง พ่อก็เลยดิดขึ้นจะทำชั้นล่าง ก็เป็นความพยายามในการที่อยากจะสร้างบ้านเหมือนกัน เจ้าปู่ของเรา นี่คือร่องรอยบ้านหลังเล็กที่พ่อเราตั้งใจว่าจะสร้างไว้ให้เราอยู่คนเดียว แบบอินดี้อินดี้ แต่มันก็ยังไม่เสร็จ หลายปีแล้วด้วยเนี่ย อันนี้คือบรรยากาศสวนรอบๆ โอ้ทีนี้ทุกคนก็จะสงสัยว่า อ้าว เป็นครูกู้เงินได้นี่ ทำไมไม่กู้ตังค์ <laughs> อยากจะบอกว่าเรากู้มาแล้ว แต่ว่าเรามาทำธุรกิจ ธุรกิจที่เราทำคือธุรกิจอะไร เราทำธุรกิจบ่อตกปลา แต่ตอนเนี้ยไม่มีปลาละ นี่คือธุรกิจบ่อตกปลาบ่อที่หนึ่ง ตอนเนี้ยมีน้ำไหม ไม่มี มันยาวไปจนถึงนู่นแผ่นดินฝั่งนู้น แต่ตอนเนี้ย ไอ้ที่มันเป็นดินดินคือแบ่งขายให้เขาไปละ เอามาใช้หนี้ ส่วนเนี่ยก็คือบ่อตกปลาบ่อที่สอง มันก็อยู่ข้างๆกันกับอีบ่อที่หนึ่งนั่นแหละ เริ่มจากตรงที่เรายืนนะ มองไปจนเห็นพงหญ้าตรงนู้นน่ะ นั่นแหละ ตอนเนี้ยมีน้ำไหม บอกเลย ไม่มี อ่ะ เนี่ย มีน้ำไหม ไม่มี เป็นต้นหญ้ากันหมดแล้ว ใจไหมว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เพราะมันเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติเอลนีโญครั้งล่าสุด ธุรกิจล้มละลายทันที การทำธุรกิจบ่อตกปลาของเราก็เลยทำให้เราขาดทุนย่อยยับยับเยินมากเลย เราหมดเงินไปเป็นล้านกับการทำธุรกิจนี้ เราก็เป็นหนี้ พ่อเราก็เป็นหนี้ธนาคารเยอะมาก เลยทำให้เราไม่มีเงินที่จะทำบ้าน เราก็ไม่กล้าสร้างครอบครัวด้วย บางคนอาจจะถามว่า อ้าวแล้วพ่อแม่ล่ะทำไมไม่หาไว้ให้ลูก พ่อแม่เราอะหาเงินส่งเราเรียนหนังสือกับน้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราภูมิใจที่สุด เราโคตรรู้เลยว่าพ่อกับแม่เราสู้ขนาดไหน เราคิดว่าเราอะสามารถทำให้แม่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่เราไม่เป็นหนี้อีกแล้ว เพราะการเป็นหนี้อะนำพามาถึงซึ่งความทุกข์มาก และเราก็รู้แล้วว่าการทำธุรกิจอะมันเป็นยังไง ใครที่อยากทำธุรกิจประสบความสำเร็จนะ ที่เราเรียนรู้จากความล้มเหลวของเราที่หมดเงินไปเป็นหลายล้าน เป็นล้านก็คือ 1เราต้องเขียนบัญชี 2เราต้องวางแผนธุรกิจ มีการเขียนแผนธุรกิจที่ดี เพราะสิ่งที่สูญเสียไปอ่ะคือเงินของเรา ซึ่งบางคนอาจจะเป็นเงินทางชีวิตก็ได้ 3การตลาดก็สำคัญนะ แล้วก็การวางแผนงานการบริหารคนก็โคตรสำคัญเลยเหมือนกัน การทำธุรกิจไม่ใช่คิดจะทำก็ทำได้นะ ปัจจัยเยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นการสร้างครอบครัวก็เหมือนกัน ไม่ใช่คิดแค่ว่ารักกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันกัดก้อนเกลือกินสำหรับเรา เราเหนื่อยพอแล้วว่ะ เราเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะสามารถสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ได้ อย่างสบายโดยที่เราก็ไม่เป็นหนี้ แม้ว่ามันจะช้า เราก็ไม่รู้หรอกว่าอีกกี่ปี แต่เราก็จะพยายาม จะสู้เขาก็ถามว่าเอาแล้วแฟนรู้เรื่องไหมเนี่ยว่าบ้านเป็นแบบนี้รู้ เราก็เคยบอกแฟนอยู่ตลอดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเจอคนที่ดีกว่าก็ไปได้เลยนะ เพราะเราเกรงใจเขาทำไมไม่ให้แฟนช่วย อ้าว มันไม่ใช่เรื่องของเขา มันเป็นเรื่องของเรา เราไม่มีหน้าที่ไปเอาเปรียบใคร ดังนั้นเลิกถามด้วยค่ะว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าได้สร้างบ้านเมื่อไหร่หรือทำอะไรที่ตั้งใจตามเป้าหมายได้แล้ว ก็อาจจะแต่งค่ะ อ้อ อีกอย่าง เราไม่เคยน้อยใจเลยนะที่เรามีบ้านแบบเนี้ย เราขอบคุณความลำบากด้วยซ้ำที่ทำให้เรามีความอดทนมากกว่าคนอื่น และเราก็เชื่อว่าเราสามารถทำชีวิตของเราให้มันดีขึ้นได้ด้วยมือของเราเอง ขอแค่เรารู้จักมีความพยายาม แล้วก็มีความอดทน บทเรียนที่เราได้ในชีวิตก็คือ ชีวิตที่ดีอย่าเริ่มต้นด้วยการเป็นหนี้ แม้ว่าบางครั้งเราจำเป็นต้องกู้หนี้ยืมสินมา ก็ต้องมีการวางแผนให้ดีว่าเงินที่จะนำมาใช้น่ะ เราไปใช้อะไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้เป็นหนี้แล้ว ชีวิตเราจะติดลบเลยทันที ทีนี้นะคะ ไม่ต้องถามหนูแล้วค่ะว่าทำไมหนูยังไม่แต่งงาน เพราะเป้าหมายในชีวิตของหนูที่หนูตั้งใจไว้จริงๆอ่ะมันยังไม่สำเร็จเลย